ตั้นี้มายี่บารสามูนะมูมามาเฮ้ยเราเราจะซีต็เสร็จแวแหละแันไม่ได้ไปติดหรือว่าเเข้าดูตาเครับโอเค จะเป็นที่เรากดอ่ะเนี่อแบบนี้ตังเยอะตู้ต้กันเนียุกต่างมาเดียวะ่ะโอเคี 嗯，金ちゃん、金ちゃん、金さんは是多么的坚强。 yeah เราดีๆแต่มาห้ขึ้นมาหานี่มาเตอขอจ่ายห่งหมื่นให้้วยขอจ่ายอะไรบอกมาต้องมาดู ส <coughs>

Tôi nghĩ, tôi nghĩ là Đó, Đó là cái con bị máu trời. không đẹp 2010 lắm. I mm -hmm.